กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Magic Cup to Love ครับวันนี้ครับผมมาตามหาผู้ชนะคนที่ 8 ครับที่คลิกดิ้งโดนใจกับ Nestle Coffee Mate ครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมนัสวีใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาละครับและนี่ครับคือผู้ชนะจาก Star Delivery คนที่ 8 นั่นเองครับเครื่องดื่มที่เข้าไปคลิกดิ้งคืออะไรครับ
Ginger on the Rock ครับ
ครับ Ginger on the Rock นะครับเป็นเครื่องดื่มที่สร้างสรรค์รสชาติครับและฉีกกฎการดื่มกาแฟครับโดยเอาน้ำขิงนะครับมาสร้างความรู้สึกสงบผ่อนคลายผสมกับกาแฟรสเข้มครับและได้ Nestle Coffee Mate ครับเป็นตัวช่วยในการเพิ่มความหอมละมุนกลมกล่อมครับเอาละครับเรามาเนรมิกซ์ง่ายๆครับแค่นับ 1 2 3 ครับ 1. เทน้ำร้อน1/4ถ้วยตวงใส่แก้วตามด้วยกาแฟและน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันพักไว้ 2. เทน้ำเย็นใส่แก้วชงตามด้วยครีมเทียมใช้เครื่องตีฟองนมตีขึ้นฟองเล็กน้อยพักไว้ 3. เทส่วนผสมของกาแฟลงในแก้วและตามด้วยน้ำขิงแล้วค่อยๆรินส่วนผสมของ Coffee Mate และตามด้วยฟองที่เหลือไว้ด้านบนตกแต่งด้วยขิงอบแห้ง
รสชาติดีครับ
ครับ
กาแฟเข้ากับน้ำขิงได้ดี กลมกล่อม ดื่มแล้วโล่งผ่อนคลายดีครับ
<laughs> เอาละครับและนี่ครับคือผู้ชนะคนสุดท้ายจาก Star Delivery นั่นเองครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าครับ Magic Cup to Love ของเราต้องมีเซอร์ไพรส์พิเศษครับจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามครับสำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ